โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีกันท่านผู้ชมชาวไทยกันทุกๆท่านกันนะที่นี้เลยนะครับผมนะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ xaomsakarin นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวทางด้านของตัวเนตรนะครับผมซึ่งเนตรตัวนี้เนี่ยจะเป็นเนตรที่มีชื่อว่าเนตรสังสาระนะครับผมหรือว่าลินในกันนะครับผมนะซึ่งผู้ใช้เนตรอันนี้เนี่ยก็จะมีชื่อว่านางาโตะตามอนิเมะนะอ่ะที่ผมไปดูดูมานะครับผมนะซึ่งไอ้เนตรตัวเนี้ยมันเป็นเนตรที่ค่อนข้างที่ผมคิดว่ามันเป็นเนตรที่น่าสนใจเพราะมีโหมดให้เราใช้ถึงห้าโหมดนะครับผมนะแต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดว่าในอนิเมะนารูโตะมันจะมีอยู่หกโหมดแต่ว่าในเกมมันจะมีแค่ห้าเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มสำหรับทางด้านของตัวเรื่องของ skill ก่อนดีกว่านะครับผมนะอ่ะ skill แรกนะครับผมนะนี่เลยมันจะเป็นการนี่เลยนะครับผมเป็นการผลักศัตรูนะครับผมนะในวงค่อนข้างที่จะกว้างผลักไปไกลๆนะครับผมนะซึ่งจะใช้จักระอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน นะครับผมนะอ่าโอเคลำดับต่อไปเลยนะครับผมนะจะเป็น skill ที่สองนะครับนะนี่เลยอ่ะเขาบอกว่า skill นี้เนี่ยมันจะเป็นการดึงศัตรูขึ้นมาแล้วก็ไปตามทางด้านของตัว cursor เมาส์นะครับผมนะอ่าโอเคแล้วก็สำหรับ skill ที่สามนะครับนะก็จะเป็นอ่า skill ที่เราจะใช้ทางด้านของตัวคาถาดินนะครับผมนะอ่าฮะนี่แป๊บนึง เห็นปะแล้วมันก็จะดีดตัวศัตรูนั้นลอยขึ้นไปนะครับผมนะนี่เดเดเด แล้วมันก็จะทำเป็นวงอย่างนี้เป็นบีบแล้วก็เดินลงมาเอ้ยไม่ใช่เดินโดนหล่นลงมาประมาณนั้นซึ่งไอ้คาถาดินเนี่ยมันก็จะมีชื่อเรียกของมันนะซึ่งถ้าเกิดผมถ้าเกิดผมพูดผิดแล้วขออภัยชื่อมันชื่อว่าดาราสวรรค์ระเบิดพิภพอ่ะโอเคประมาณนี้ละกันนะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงทางด้านของตัว stat นะครับผมนะนี่เลยกดตัว C นะอ่ะกดตัว C เขาบอกว่ามันจะมีเขานี่เลยนะครับผมนะนี่กดตัว C จะมี stat bonus เอช พี สองพันหกร้อย นะครับผมนะเป็นค่า ที เอ ไอ สองพันหกร้อย ค่านิน สองพันหกร้อย แล้วค่าจักระบวกอีก สองพันหกร้อย นะครับผมนะอ่ะโอเคประมาณนั้นละกันโอเคครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ช่วงการรีวิวแต่ละโหมดกันเลยนะครับผมนะซึ่งอ่าอย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ตอนต้นคลิปวิดีโอโหมดนะครับผมนะจะมีอยู่ทั้งหมดห้าโหมดนะครับผมนะแต่ว่าในอนิเมะจะมีอยู่ทั้งหมดหกนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมโหมดแรกครับผมเป็นโหมด Asura Path นะครับผมหรือว่าเป็นเทพวิถีอสูรนะครับให้เรากดตัว C ครับผมแล้วตามด้วยเลขหนึ่ง นะครับผมนะแล้วมันจะทำการเปลี่ยนแปลงโหมดให้เป็นโหมดโหมดนี้ซึ่งวิธีการที่จะใช้ตัว skill ของแต่ละเทพวิถีเนี่ยก็คือให้เรากดบล็อกครับผมแล้วก็กดตัว C นะครับนะถึงจะเป็นการใช้ skill นะครับนะซึ่งอย่างของโหมดเทพวิถีอสูรเนี่ยก็จะเป็นการยิงจรวดไปข้างหน้านะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปเลยนะครับเราจะมาเข้าสู่โหมดที่สองนะครับผมนะก็คือเทพวิถีมนุษย์หรือ Human Part นะครับผมนะอ่ะ ฟึบโอเค เราก็ได้เข้าสู่ เทพวิถีมนุษย์เรียบร้อยอ่ะ นี่เลยนะครับผมให้เราทำการกดบล็อกแล้วกดตัว C ไปนะครับผมนะจะเป็นการ Absorb Soul Technique นะครับผมก็น่าจะเป็นการ stun ศัตรูนะครับผมนะอ่ะโอเคลำดับต่อไปเลยนะครับผมนะสำหรับทางด้านของตัว skill เอ้ยทางด้านของโหมดที่สามนะครับผมเป็น Animal Part นะครับหรือว่าเทพวิถีสัตว์นะครับผมนะอ่ะโอเค ฟึบขึ้นมาเป็นเทพวิถีสัตว์เอาไปเอาไป โอเคมาให้เราทำการกดตัว C ครับผมแล้วก็กดเลขสามเพื่อเข้าสู่วิถีสัตว์นะครับผมนะและวิธีการที่จะใช้ skill ของวิถีสัตว์ก็เหมือนเดิมเลยกดบล็อกแล้วกดตัว C ครับผมเราจะสามารถเรียกหมามาได้และมันก็จะทำการ <laughs> เดินตามที่เมาส์ cursor เราไอ้นี่เลยนะครับผมคือเราเราหันไปทางไหนมันก็จะไปตามนะครับผมนะซึ่งถ้าเกิดหมาเราเนี่ยไปเหยียบศัตรูนะครับผมมันก็จะทำให้ศัตรูนั้นถูก stun โดยการล้มลงไปเลยนะครับผมนะแล้วมันล้มประมาณกี่วิหรือว่ายังไง มันมี
มัน
มันมีอะไรบอกไหม
มันเดินแล้วมันนอนนอนแล้วเดินอะ
อ๋อโอเคโอเคประมาณนั้นละกันนะครับผมโอเค ลำดับต่อไปครับผมเทพวิถีเปรตครับผมหรือว่าเพทาพาร์ทนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าสู่โหมดนี้เลย ฟึบอ่าเข้าเป็นเพทาพาร์ทครับ กดนี้เลยแล้ว กดตัว C จะเป็นการ absorption seal ก็คือเหมือนเป็นการ block damage นะครับผมไม่ว่า ไม่ว่าตอนที่เรากด skill เนี้ยใครจะตีอะไรเรามาก็ไม่โดนนะครับผมประมาณนั้นละกันแล้วก็โหมดสุดท้ายครับผมนะก็จะเป็นเทพวิถีนรกหรือนารากาใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะผมขอกดเพื่อความแน่ใจก่อน โอเค นารากา part นะครับผมนารากา part ซึ่งอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมนี่เลยกดคลิกขวา C จะเป็นการเรียกตัวมากินนะครับผมนี่เลยจะถูกกินเข้าไปซึ่ง เวลาถูกกินเนี่ยเราก็จะไม่สามารถขยับได้นะครับผมนะแล้วก็ เสียเลือดไหมเสียเลือดไหม
เสีย
เสียก็เสียเลือดด้วยเช่นกันนะครับผมนะนั่นแหละครับก็คือทางด้านของตัว เนตรสังสาระหรือลินในกันนะครับผมนะอ่ะโอเคก็ ประมาณนี้ละกันสำหรับทางด้านของการรีวิวเนตรตัวนี้นะครับอ่ะโอเคครับผมสิ่งสุดท้ายที่หลายๆคนอาจจะมิพลาดมิอาจพลาดได้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของตัวโค้ดนั่นเองนะครับผมนะซึ่งมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยนะครับผมโค้ดแรกครับผมนะ free point reset นะครับผมนี่เลยจะเป็นการ reset point นั่นเองนะครับนะซึ่งจะเป็นการ reset point ในเกม นะครับโอเคลำดับต่อไปเลยนะครับผมนะอันนี้เลยผมอ่านไม่ออกผมเอาใส่ให้ละกันนะครับผมนะก็จะได้มา สิบห้า spin นะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายเลยนะครับผมก็จะเป็นโค้ด milk ก็คือนมนั่นเองนะครับนะสามโค้ดนี้เอาไปใช้กันได้อย่างเต็มที่ผมจะทิ้งเอาไว้ใต้ description ให้ทุกคนสามารถเลือกก๊อปไปวางกันได้เลยแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่อาจเห็นหรือไม่เห็นเดี๋ยวผม จะทำการใส่ไว้ในคอมเมนต์ปักหมุดด้วยละกันนะครับนะโอเคก็เอาว่าคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมขอจบคลิปวิดีโออันไว้เป็นเพียงเท่านี้เลยละกันนะแล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมทำการอัปโหลดนั่นเองสำหรับวันนี้ผมขอตัวกลาไปก่อนดีกว่าเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวกลับลาไปครับผมสวัสดีครับ